คือสตีฟและเรากำลังจะไปดูการแข่งขันฟุตซอลกัน
โอเค
จริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นสตีฟคนที่สี่เลย สตีฟV4ไงรู้จักไหม สตีฟตัวแรกก็คือเป็นสัตว์ชื่อกระรอกเป็นกระรอกอะไร แต่ไม่ได้ชื่อกระรอก ชื่อสตีฟ ตัวที่สองเป็นหมาที่อยู่ในชิดชื่อ ตัวที่สามก็เป็นเป็ดและตัวที่สี่ก็คือฉันเองยังไงล่ะ นั่นเห็นไหม นี่คือทางออก เรากำลังจะไป ที่ไหน
สนามเบญจรงค์ครับ สนามเบญจรงค์ FC ครับ
ไม่ไปสนามฟุตซอลเลยเหรอ
สนามเบญจรงค์รวมตัวกันก่อนครับ
โอ้เดี๋ยวนะเสียงสตีฟไม่ได้เป็นแบบนี้นี่มา โทษทีฉันทำเสียงตัวเองไม่ได้ทำเสียงสตีฟไม่ได้เพราะว่าตอนนี้สเลดติดคอ
ทำไมเหรอ
สเลดติดคอ
เสลดติดคอเหรอ
ใช่ ดูสิข้างหน้านั่นคือการเคหะ
การเคหะเหรอ ใช่หรือเปล่า
ทำไมสนามมันใหญ่จังเลยใหญ่แต่ไม่ได้ทำอะไรเลย หญ้าก็เยอะทำไมไม่ตัดหญ้าบ้างนี่ แล้วนี่มันสติ๊กเกอร์อะไรเนี่ยแปะตั้งแต่ปีที่แล้วเลยเนี่ย โว้ดูเส้นทางอันแสนยาวไกล ฮะ เย็นนี้สนุกแน่ ล่วงเดี๋ยวโอเคเรามาได้ไม่ไกลจากการเคหะนะ ดูนั่นสิ เห็นไหมนะทางมันไม่โฟกัสทำไมไม่โฟกัสเราโฟกัสดีดีมาก โอเค เอาละข้างหน้านี่คือทางโค้งโค้งต่อไปก็จะเจอระยองบิ๊กไบค์ เจอระยองบิ๊กไบค์แต่มองไม่เห็นบิ๊กไบค์เลยสักคัน <laughs> ใช่ไหม บางทาง ยังไงระยองบิ๊กไบค์เนี่ยซูมเข้าไปแบบซูม ซูมก่อนเห็นบิ๊กไบค์ไหม ไม่เห็นเลยเห็นแต่หน้าแม่ เดี๋ยว โอเคตอนนี้เราใกล้จะถึงสนามแล้ว ยังไปไม่ถึงไหนเลยหาวแล้ว โอเคใกล้จะถึงแล้ว ผ่านไฟแดงนี้ไป ชิดซ้าย เอาละสนามบินจะลงเป็นสนามหญ้าเทียมกับสนามหญ้าธรรมดา
ชิดขวาได้ไหม
มันมี 3สนาม ซึ่งสนามพวกนั้นเอาไว้ซ้อมหมดเลยย่า เลี้ยวเข้าไปเลย เลี้ยวเข้าไปเลย โอ้ยสลีดติดคอทำเสียงสตีฟไม่ได้ เสียงสตีฟมันต้องแหบกว่านี้อ่ะ แต่เสียงนี้มันไม่แหบเลย สตีฟตอนนี้เราเข้าไปแล้วสตีฟ ใช่ฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วล่ะว่าเราเข้าวันแล้วเอ้าแล้วทำไมฉันทำเสียงเปลี่ยนล่ะเนี่ยโอ้ช่างเถอะไม่ต้องทำเสียงเปลี่ยนแล้ว ระตรงไป นี่จะเป็นคลิปที่ติ๊งตองที่สุดที่ฉันเคยทำมาก็ได้ โอ้ เมื่อไรจะถึงเนี่ย เมื่อไรจะถึง ในรถนี่ก็ยุงเยอะเหลือเกิน ร้อนก็ร้อน เลี้ยวเลย
ยอมิขี่ยอมิ
ขี่ยาบิขี่ยาบิขี่ยาบิ และเราก็ได้มาถึงสนามเบญจรงค์
คนอยู่ไหมเนี่ยเบญจรงค์เนี่ย
นั่นสิ
ใครมาหรือยัง
ฮัลโหล
ไม่มีใครมาเลย
ไม่มีใครมา มีคนมาอยู่
นี่ไงพวกพี่กุ้งมา
โอ้นั่นมันกุ้งบีมเบอร์แล้วก็ภูมิ
สงสัยจะต้องไปกับเราแน่เลยแบบนี้
ใช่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  ยิ้มยิ้มส่งยิ้ม
ยิ้มมาสิขี่รถไปกับเราอ่ะ
บีม บีมส่งยิ้มบีมส่งยิ้มที่ปอไทยติดบีมไปด้วย
ขี่รถไปกับพ่อพอแน่เลย
โอ้โหถ่าย part 2ดีกว่าคู่